อยู่ในเมืองที่ห่างไกลออกไป distant city ครอบครัวนั้นจนสุดๆ สุดติ่งกระดิ่งแมว They live in a grass and mud hut that they share with goats and sheep. พวกเธอก็ครอบครัวของเธอก็อาศัยอยู่นะครับ อยู่ตรงสนามหญ้านั่นแหละ ที่เต็มไปด้วยโคลนนะครับ mud hut ก็คือ กระท่อมที่หลังคามันเอาขี้โคลนมาทำเป็นหลังคานะครับ แล้วก็นอนอาศัยอยู่บริเวณเดียวกับที่แกะแล้วก็แพะนะครับ They had no electricity. พวกเขาไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ As the eldest, Nataya helped to feed and care for the younger children. ในฐานะที่เป็นพี่คนที่โตที่สุด นาทายาก็ช่วยเลี้ยงน้องนะครับ น้องๆทั้งหลาย She carried water, gather firewood, cook meals, and work in the field. เธอก็ต้องมาแบกน้ำ หาบน้ำ หาฟืนนะครับ มาก่อไฟ ทำอาหาร แล้วก็ต้องทำงานตามท้องนาไร่สวน Like all the girls in her village, she was supposed to follow tradition and learn the skills to be a good Maasai wife. ก็เหมือนกับเด็กผู้หญิงทั่วๆไปของชนเผ่ามาแซในหมู่บ้าน เธอสมควรหรือเธอก็ควรที่จะทำตามประเพณีวัฒนธรรม โดยการเรียนรู้ที่จะเป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่บ้านที่ดีของชนเผ่ามาแซ จบไปแล้วนั้นก็คือพารากราฟที่2นะครับ ซึ่งเป็นชีวิตที่เริ่มต้น ในพารากราฟที่3 At the age of 5, Nataya's father engaged her to 6 years old neighbor. ตอนที่นาทยาอายุ5ขวบ พ่อของเธอก็ได้มั่นไว้กับ เด็กอายุ6ขวบที่เป็นเพื่อนบ้านกัน Her father expected her to marry at age 13, as was the custom. พ่อเธอก็คาดว่าเธอจะแต่งงานเมื่อตอนอายุ 13 ตามขนบธรรมเนียมประเพณี Natalia mother wasn't happy. นาทายาแม่ของนาทายาก็ไม่มีความสุขเอาเสียเลย She wanted more for her children. ว่าเธอต้องการมีลูกมากกว่านี้อีก8คนไม่พอ อยากได้มากกว่านี้อีก But there was little she could do to help them. แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเธอได้ She too had to follow tradition. เพราะว่าเธอก็ต้องทำตามขนบธรรมเนียมประเพณี However, Natalia didn't feel the same way. She had a plan. And อย่างไรก็แล้วแต่ นาทายาก็ไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องทำตามประเพณีใดๆ เธอมีแผนการในใจแทนแทน As she was brave enough to make it work. แล้วเธอก็กล้าพอมีความกล้าหาญที่จะทำมันให้เป็นจริงให้ได้ให้จงได้ นั่นคือพารากราฟที่3นะครับ เริ่มตั้งแต่เด็กเลยอายุ5ขวบ เธอก็มีความฝันเป็นของตัวเอง Natalia loved going to school. ในพารากราฟที่4 นาทายาเป็นเด็กที่รักที่จะมาโรงเรียน She made excellent grades and even dreamed of being a teacher herself one day. เธอก็ได้ทำเกรดในระดับดีเลิศ แม้แต่ฝันถึงว่าจะเป็นครูในสักวันหนึ่ง Few girls Dare to have dreams like that. มีเด็กไม่กี่คนที่กล้าหาญที่จะฝันเช่นนั้น Even today, only 11% of girls from Nataya village continue their education past primary school. แม้แต่ทุกวันนี้เพียง 11% ของเด็กผู้หญิง จากหมู่บ้านของนาทายาเข้าไปศึกษาต่อหลังจากจบในระดับชั้นประถมศึกษา Instead, at age 13, a Maasai girl marries and begin to have children of her own. แทนที่จะไปเรียนหนังสือนะครับ อายุ 13 ก็เด็กเผ่ามาแซนะครับ ก็แต่งงาน แล้วก็มีลูกเป็นของตัวเองนะครับ มีลูกตัวเอง However, Nataya didn't want to marry and go through the ceremony for a girl of that age. ยังไงก็แล้วแต่ นาทายาไม่ต้องการที่จะแต่งงานนะครับ ไม่ต้องการที่ผ่านไอ้ประเพณีแบบนี้นะครับ ในตอนอายุเท่านี้ With all the courage she could find in herself, she went to her father. She told him she would run away if she had to stop her education. เธอก็ด้วยความกล้าหาญทั้งหมดที่เธอมี ที่เธอหาได้ในความเป็นตัวตนของเธอนั้น ก็ได้ไปหาคุณพ่อ แล้วก็บอกคุณพ่อว่า ฉันจะวิ่งหนี ถ้าเกิดว่าคุณพ่อจะให้ฉันหยุดเรียนนะย่าก็บอกงี้ She said she would do what she wanted if he let her finish high school. เธอก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะทำทุกอย่างเลยที่คุณพ่อชอบ ถ้าคุณพ่อต้องการแบบไหนหนูก็จะทำให้หมดเลย ถ้าเกิดคุณพ่อให้หนูเรียนต่อ Her father agreed นะครับ พ่อก็ตกลง Nataya graduated from high school with top honors.
เมื่อคุณพ่อตกลงนาทยาก็มุ่งมั่นจนจบการศึกษาในระดับ high school ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง Top Honor นะครับ เกียรตินิยมสูงสุดก็คือเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นั่นคือ paragraph ที่ 4 เราจบลงไปแล้วนะครับ สดสดร้อนๆนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีนะครับ โอเค เราก็จะเลิกเรียน 11 12 บ่าย2โมง30นาทีนะครับ แต่ว่าเหลือเวลาให้เรียน 10 นาที แล้วก็เหลือเวลาให้ครูด้วย Paragraph ที่ 5 After graduation, Nataya decided wanted to attend college, a university in the United States. หลังจากจบการศึกษา นาทยาก็ตัดสินใจ เธอต้องการที่จะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ในสหรัฐอเมริกา By then, however, her father was sick in a hospital. แต่ว่าในตอนนั้น มันก็เจอนะครับ คุณพ่อก็ประสบกับความเจ็บป่วย แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาล All the family money went to his care, so there was no money for Nataya. เงินทุกบาททุกสตางค์ในครอบครัว หมดไปกับการดูแลรักษาคุณพ่อของเธอ ไม่มีเงินเหลือสำหรับนาทายา Nataya had once been brave enough to go against tradition, her father and the village leader. นาทยาครั้งหนึ่ง ซึ่งกล้าหาญมากพอที่จะต่อต้านวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิม ต่อต้านความคิดของคุณพ่อ ต่อต้านผู้นำของหมู่บ้าน Now she had to do it again. She was determined to follow her dream. ในตอนนี้เธอก็ต้องทำอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง เธอได้ตัดสินใจแน่วแน่ ที่จะเดินตามความฝันของเธอ At first ใน paragraph ที่ 6 The leader were against Nataya. ในตอนแรก ผู้นำของหมู่บ้าน ก็ไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่นาทายาคิด They were angry with her for daring to do what even few boys dream about. พวกเขาก็รู้สึกโมโห ที่เธอกล้าดียังไง แม้แต่เด็กผู้ชายมันยังไม่ฝันถึงไม่คิดถึงเลย เธอกล้าดียังไงเนี่ย อะไรกันเนี่ย <laughs> She promised she would use her education to help village. เธอก็สัญญาว่า เธอจะใช้การศึกษาความรู้มาช่วยเหลือหมู่บ้าน She promised to come back and build the school. เธอก็ให้สัญญาว่า ถ้าหนูกลับมา หนูจะมาสร้างโรงเรียนที่นี่เนี่ย <laughs> One village leader saw her determination and agreed to help her. ผู้นำหมู่บ้านท่านหนึ่งก็เห็นถึงความแน่วแน่มุ่งมั่นของเธอ เอาตกลงที่จะช่วยเหลือเธอ The village gave her money and she also received a scholarship to Randolph Macon Women's College in the United States. ทางหมู่บ้านก็เลยรวบรวมเงินกันมาให้เธอไป แล้วเธอก็ได้รับทุนการศึกษาจากวิทยาลัยสตรีแรนดอล์ฟมาคอนในสหรัฐอเมริกา In 2004 she received her bachelor degree. ในปี 2004 เธอก็ได้รับปริญญาตรี Later she got a job at the United Nations. ต่อมาเธอก็ได้งานที่องค์การสหประชาชาติ อันนี้คือเกียรติสูงสุดเลยนะ องค์การสหประชาชาติ ระดับท็อปเท่านั้นที่จะเข้าไปทำงาน In 2011 she received her doctorate in education, all made possible by her courage and her will to succeed.
ต่อมาเธอก็ได้งานเสร็จ เธอก็ได้รับปริญญาเอกด็อกเตอเรตทางด้านการศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ ด้วยความกล้าหาญของเธอ และความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ นั่นคือพารากราฟที่ 6 นะครับ Nataya did not forget her promise to the village. ในพารากราฟที่ 7 นาทายาไม่ลืมคำสัญญาที่ได้ให้ไว้กับหมู่บ้าน Loyal to her people and her belief, she returned to Innocent. ความจงรักภักดีที่มีต่อคนในหมู่บ้าน และความเชื่อของเธอ เธอก็ได้หวนกลับมาที่อินโนเซน In 2009, she opened the first primary school for girls in her village, the Kakenya Center for Excellence. ในปี 2009 เธอก็ได้เปิดโรงเรียนประถมแห่งแรกสำหรับเด็กผู้หญิงในหมู่บ้านของเธอ ในชื่อคาเคนยาศูนย์กลางแห่งความล้ำเลิศนะครับ Kakenya Center for Excellence. The school has been a great success that students have education and opportunity that Nataya had to fight so hard for. โรงเรียนก็ได้ประสบความสำเร็จมากมาย มีนักเรียนที่ได้รับการศึกษา แล้วก็โอกาสที่นาทายาได้เคยต่อสู้มาอย่างหนัก Girls that were once forced to marry at 13 and now dreaming becoming doctors, lawyers, pilots, and businesswomen. ครั้งหนึ่ง เด็กก็ถูกบังคับให้แต่งงานตอนอายุ 13 แต่ตอนนี้มีความฝันอยากจะเป็นหมอ ทนายความนักบิน หรือนักธุรกิจหญิง Nataya know that change comes slowly and is difficult. ใน paragraph สุดท้าย paragraph ที่ 8 นาทยารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นกำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆ แล้วมันก็ยาก But she is optimistic about the future. แต่เธอนั้นมีทัศนคติที่ดีที่เป็นแง่บวกในอนาคต As a girl, she had dreamed and was confident that her dream were possible. ในตอนที่ยังเป็นเด็ก เธอก็ฝันแล้วก็เชื่อมั่นในความฝันว่ามันเป็นไปได้ Today, she sees the positive changes in her student and their family. ณจุดจุดนี้ปัจจุบันนี้ เธอก็เห็นการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงสร้างสรรค์ไปในเชิงบวก กับเด็กๆนักเรียนของเธอแล้วก็ครอบครัวของเด็กๆเหล่านั้น She believed that the future for the women of Kenya and other countries too can change through education, one girl at a time. เธอก็เชื่อว่าในอนาคตสตรีที่ในเคนยาแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วย สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โดยผ่านการศึกษาหนึ่งเด็กหนึ่งคน ณเวลาหนึ่ง Nataya is looking forward for building more school, always hopeful, always determined. นาทายาก็มองไปข้างหน้า แล้วก็มีความที่จะเห็นโรงเรียนมากขึ้น เปี่ยมไปด้วยความหวังและศรัทธา ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของ Nataya of Innocence นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับนักเรียน ขอบคุณนะครับนักเรียนที่ได้ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน โอเค ปิด